กันไหม
อ๋
กาแฟไม่ได้ขาย
พอดีกาแฟยังไม่ได้เปิดอะค่ะ
อ
ไปไปชมชมขึ้นชมด้านบนได้จ้ะ
ไหว้ปู่ก็ได้ค่ะได้มาแล้ว
เออไหว้ปู่มาแล้วขึ้นไปไหว้เลยจ้ะ
เดี๋ยวเอาธูปให้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ พอดีร้านกาแฟยังไม่เสร็จก็เลยยังไม่ได้เปิดค่ะ
เอาเอา กลับมากลับมา ตัวนี้ เออกะจะไม่ลงจริงๆเหรอ น้ำไม่มีกาแฟ
ไปแล้วนะคะ
เออเดี๋ยวกัน
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ไหว้ไหว้ไหว้ปู่
<laughs>
ย่าอาชีเลยเนาะ ก็ยังอยู่กอกๆเหรอ
ไม่ยังเจ้าไม่ยังอะไรกันกันโอ้ยพายไป
อ้าวตกใจ ไปแล้ว
ลงไลน์ไปไป
บรรยากาศดี
มีช่องอะไรมั่งคะจะได้ไปกดไลค์กดแชร์
อู้แม่น้องหมิวค่ะ
แม่น้อง
แม่
แม่น้องหมิวค่ะ
หยิว
แม่ดา แฟมิลี่ค่ะ
อะไรนะ
แม่ดา แฟมิลี่
แม่แม่แม่ดาแฟมิลี่
แมงเยอะค่ะ มันอยู่ในสวน มันอยู่ในทุ่งนาก็เลยแมลงเยอะ
บอกค่ะ
ได้
ได้ค่ะแล้วแต่สะดวก
เออเออค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
โอ้สวยสวย
เพราะว่าเห็นว่ามาครั้งแรกก็อยาก
ครั้งแรกจริงๆโอ้ค่ะค่ะอ่าอ่าได้ได้
อยากให้ไหว้ขอพรปู่นะคะ เดี๋ยวเอาธูปมาให้
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเอาธูปมาให้เนาะ
โอ้ แมงเยอะมากเนาะ
เนาะ
นี่เขาเอายอดตำลึงมาเห็นไหมเขาทำ เอายอดตำลึงมาเพื่อว่าไล่แมงวี
ความจริงมันต้องเป็นยอด ตำลึงป่าผักบ้วง
อ๋อไม่ไล่บอกคะ
ค่ะ ถ้าเอามามัดแล้วมันมันจะไม่มา
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาก่อน ดอกไม้นะคะ ได้รับน้ำเนาะสวยมากเลย เรามาหา เครือตำลึงนะคะ เครือตำลึงที่เขาบอกว่าเอาไปมัด มันจะไล่แมลงนะคะเนี่ย ต้องเป็นตำลึงอันนี้ค่ะ โอ้ ดึงออกไปเลยนี่
นู่น
สวัสดีค่ะ
นู่น
เช้านี้
นู่น นู่นอยู่
แดดจ้ามากเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากฝนตกแล้วก็แดดออกนะคะ
อืมโอ้ยมะม่วงทำไมมันเป็นลูกอย่างนั้นยาวๆพันธุ์อะไรอ่ะ
มะละกอก็ อ๋อ มะมะละกอ มะละกอ
นั่นแหละยาวๆเนาะ
เออ
เออมะม่วงดูมะม่วงดิ มะม่วงมันทำไมมันลูกยาวๆอย่างนั้น
ลูกยาว
เออ
อันนี้ก็ตำได้แล้วเนี่ย
ปกติเราจะเห็นมันลูกกลมๆอย่างนี้นี่
เนี่ยตำได้แล้ว
แต่ทำไมมันยาวๆ มันเป็นสายพันธุ์
แดด แดดกล้า ต้นไม้ก็งาม
มันเป็นแบบไหนมันก็เป็นแบบนั้น
ป่าฟักทองก็งามนะคะ ออกลูกโตแล้วฟักทอง ทอดปลาทูนะคะ เสร็จแล้ว
อืม นั่น จามจามกินปลาทูบอก
ได้แล้วปลาทู
อ่าได้ปลาทูแล้วเอา
มาป้าแอนป้อน
ไปเร็วๆนั่ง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 
ให้ป้าแอนป้อนนะ
นั่งไปจ้ะ ไหวเป็นปอนอะไรที่ไหนโอ้ยกระดาษเจ้ากระดาษเนาะ
ลืมไปลืมไป
อื
เดี๋ยวทอดปลาทูอีกก่อนนะ
ม เออ
นี่กินเองเลยลูก
มันร้อนอยู่เด้อลูกมันร้อนอยู่นะ
กินไข่ก็ได้
อืม นะ เล็บหนูฉี่อ้าว อืม อืม กินข้าวเองได้ไหม กินข้าวเองได้ไหม
นึ่งข้าวนะคะ นึ่งข้าวเหนียว ตอนนี้ก็พากันใส่มงกุฎหมดเลยนะ
อ้าวโอ้สวยใส่มงกุฎด้วยใส่มงกุฎด้วย
มงกุฎตำลึงมาลูกมา มาใส่เร็ว ใส่มงกุฎด้วย
ใส่มงกุฎด้วยจะได้สวยอ่ะน้าป้าแอนใส่ให้มา
เออ ใส่ให้
มา นี่มงกุฎนางงามก็ใส่แบบนี้ลูก
เอาทางใบใบมาใส่ด้านหน้าที่มันมีใบใบนะ
อืม นี่ นี
เอ่อสวยสวย
หันมา เร็วมาอยู่กับป้าแอนแล้วให้ป้าดาถ่ายช็อตหนึ่งสองสามอ่ะ
เอ
ดางนบดางติงจุก
อ
ดางนบดางติงจุกด้านเด็กดังดึกดึกติงมาแจว
เออสวยสวยสวย
แจวมาแจมจำจึก จำจึก แจวจะมาแจวจำจึกจำตึงหนังดึกดึกติ้งมาแจวแจวมาแจวจำจึกแจวจะแจวจำจึกจำจึกตึงดึกตึงดึกมาแจวแจวมาแจวจำจึกแจวมาแจวจำจึกตึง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 แจวมาแจวจำจึกแจวมาแจวจำจึกตึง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 แจว จึงจึงจึงอ่ะจึงจึงจึงอ่ะจึงจึง ว้า
เขาปิดตลาดแล้วเนี่ย โอ้ยปีกไก่ เขาเก็บร้านแล้ว ได้เงาะโลนึงนะคะ ได้เงาะโลนึงแล้วก็ได้ พริกแห้งพริกสดนะคะ หืม โอ้พริกอันนี้สวยแท้ถุงจักบาทคะนี่
เก้าบาทจ้า
ปาดอันนี้คือหลายแท้บัดนี้ ซื้ออีกก่อน เออซื้ออีกก่อน มันได้หลาย
สามอย่างห้าสิบ
นะ
สามอย่างไหม
ฮะ
สามอย่างห้าสิบ รวมได้หมดเลยจ้าขอบคุณค่ะ
พริกมันสวยค่ะ
เรียนนั้นก่อน
มาเดินเลาะตลาดยามแลงนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ เขาจะเก็บหมดแล้วนะคะ มาเดินเลาะเลาะดูหา ของที่อยากนะคะ พาน้องนาเดียมาเดินเลาะตลาด โอ้เขาจะเก็บหมดแล้ว
นะครับของก็มีครับ
พริกแห้ง
จ้ะแม่ ยี่สิบบาทค่ะ พ่อเหรียญมาสิบบาท
ตลาดปิดแล้วไก่ไหมเนี่ย ไก่ทอดไหม
สามน้องหาสิบเลยไหม
ไก่ทอดหมูทอด หมดแล้ว อันจักบาทคะนี่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ เป็นไฟสีขาวหรือว่าสีอะไร
ขาวจ้ะ ขาวก็มีเหลืองก็มี
เอาเอาสีขาว
เดี๋ยวลองให้ดู
ลองให้ดูซิเอาสีขาวค่ะ ซื้อไฟส่องกบนะคะเผื่อไฟดับเนาะ
ครับผม
เหรอเราไปส่องอึ่งกันปะ
เออมันไปหมดแล้ว
เหรอนั่นไงมันคุยกันอยู่ นั่นไง
คุยกันแบบนี้
เออมันคุยกันอยู่ มาเดี๋ยวไฟมาส่องดิ
นำมาแม่ กินไม่ได้นะกินไม่ได้นะเบียร์
ค่ะ
ไม่ได้ห้ามกินเลยนะ
ค่ะ
น้ำแกะ น้ำ จะหนีพี่
นะ
จะหนีพี่ทำไม
เออเอาตักให้มันนะ
ตัดไปทีนี้
อืม
ตัดไปทีนี้
อืมใส่ตรงนี้ลูกใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้มันเปียกตรงนั้นนะลูก เออ นะเอาไว้พอแล้ว เดี๋ยวกินไม่หมด เดี๋ยวเราไปส่องอึ่งดูนะ
โอ๊ยกินตรงนั้นทำไม มันจะโตมันเป็นอยู่บ่
ว่ามันเป็นยังไง พอดีไปซื้อไฟส่องกบมาแล้วค่ะ
ท่านเอกพี่อะไร ท่านเอกพี่ทำไมไอโป้
อ่ะ พา FC ไปส่องอึ่งก่อน
เราจะตั้งชื่อแมวว่าไอโป้นะ
ฮะ
เราจะตั้งชื่อแมวไปดาชื่อไอโป้นะ
ไอโก้เหรอ
ใช่
อ่ะอีก
โอ้ยแมวนะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นไหม FC
ไหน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 
อ้าวมันมุดน้ำไปแล้ว
ไหนไหนไหน
มันมุดน้ำไปแล้วลูก
ขอตัว
เออเดี๋ยวตกน้ำ นั่นไงมันมุดลงไปแล้ว